อ่า
อ่า
อันนี้ครับ เดี๋ยวรีวิวใหม่นะครับ
ครับ
อยู่อยู่กับพี่ชายหน้างาน นี่
อัพซาว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันใดคู่กับอันใดครับ
ตัวตัวฟ้าตัวฟ้าอยู่
อ่าตัวฟ้า ตัวฟ้าเป็นเป็นตัวนี้นะครับ
ตัวเก่าในเครื่อง ในเครื่อง
ตัวในเครื่องตัวตัวดำ
ตัวดำ
ตัวดำเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่
ตัวตัวนี้ครับตัวนี้
กำลังคิดอยู่
เออกำลังคิดอยู่ว่า
ลังเลอยู่
จะซื้อหรือจะโยนทิ้ง
ก็เลยก็เลยลองเทียบเทียบดู
เอาเทียบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ gain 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 เท่ากัน
ครับ ปรับเหมือนกัน
อันนี้เท่ากันอ่าเท่ากันแฟดเหมือนกันนี่แฟดเหมือนกัน gain เท่ากัน เอาได้ลองเลยครับ
สีฟ้าก่อนเหรอครับ
ครับเช็คเช็คทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
อ่า
ทดสอบ เฮ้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 ทดสอบ ทดสอบ check one two ทดสอบ
อ่า
สีดำนะครับ
เช็คเช็คทดสอบ check one two check ทดสอบ ทดสอบ check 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 one two check ทดสอบ ทดสอบ เฮ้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 สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเคครับ
อ่าสีฟ้า
เฮ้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 สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
<laughs>
ก็ให้เสี่ยท็อปรีบโอนเลยนะครับ
เออเดี๋ยวท็อปว่าไงครับ เออขอนอนไกลหน้าผากก่อน
โอนด่วนครับโอนด่วน โอนด่วนพร้อมพร้อมบลูทูธ
<laughs> นี่ก็ แตกต่างกันประมาณไหนครับ
โอ้ก็
เออนิดนึง
ประมาณ
ประมาณฟังออก
ครับ
อ่าฟังออกเลยนะครับโอ้นี่หน้าม้านะครับจ้างโดยเบียร์เบียร์ครับ
อ่า ครับ
จ้างเบียร์เป็นรีวิวให้นะครับ <laughs> อันนี้ครับ
เอาเป็นเปลี่ยนตัวนี้คอไปใส่
เออเออย่องเป็นไส้ตัวนี้ขอบริจาคนะ <laughs> นี่นะครับ นี่รีวิวใหม่นะครับ
ไปซีเมา
โอ้ดี
นี่นะฮะ
ใส่นั้น
ใครอยากได้ไม้นะครับ
ไปไป
นี่กล้องเอ็กซ์สี่แล้วครับ
เยอะนะผมจะโรย
นี่
งาน
รับสายเนาะ เลยสายโทรศัพท์
เอาโอเคครับใครอยากได้ติดต่อมาครับ เอาปักปักเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งปัก เอาด้านหลัง นี่เป็นสี่เสานะครับ สี่เสา อันนี้อะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ก็เสียบง่ายครับ นี่ จะเป็นสายไปเสียบปลั๊กเลยครับเอาโอเคครับ ประมาณนี้